ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฟูกับเฟมนั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหา skin ปืน แบบนี้สำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับ ว่าสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ ใครไม่มีงบก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ หรือถ้าอยากดูก็ลองดูได้เผื่อว่าในอนาคตจะมีงบนะครับ แล้วก็ทำได้แค่ช่วงนี้เท่านั้น ผมขอย้ำเลยว่าช่วงนี้เท่านั้นเลยนะครับ ถ้าทำแบบปล่อยเวียทิ้งไว้แบบ เป็นเดือนหลายเดือนแล้วอ่ะก็คืออาจจะทำไม่ได้แล้วครับ เพราะมันคือการสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับ ก็ปกติตอนแรกอะเราก็จะกดมาที่บวก แล้วก็นี่ครับจะมีร้านค้าตรงนี้ครับ นี่ครับจะมีร้านค้าตรงนี้เลย ซึ่งก็ให้เติมแพ็คนี้ไปเลยนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับคนงบเยอะก็ไปหารหัสใน Google Play เนี่ยกรอกเอานะครับใน YouTube ของภาษาอังกฤษเนาะเราจะได้มา 517 แล้วเราก็จะได้ลดราคาด้วยนะครับ เราจะได้ลดราคาทั้งหมด 40 บาทครับสำหรับที่ผมได้ แล้วก็จำนวนเพชรก็จะได้เยอะด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกแพ็คพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าคุณมีงบก็คือยังเติมได้ครับ แต่ผมเติมแพ็คนี้เพิ่มไปนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็มีงบน้อยครับ ก็เติมไปหลังจากนั้นนะครับ ก็ไปให้ไปดูที่แพ็คเติบโต ถ้าเราเติมไปอ่ะเขาลดราคานะครับเห็นไหมครับ ลดราคา นี่ครับเขาลดราคาครับเราก็ แล้วเราก็จะได้ของตามนี้ครับเลเวลการเติบโตนะครับ แล้วก็จะมีสมาชิกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบ ของปกติเลยนะครับ ให้ไปดูที่ของเด่นสัปดาห์นี้นะครับ นี่ครับก็คือสัปดาห์นี้ก็จะมีนะครับ ไม่งั้นก็จะสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับให้เข้ามาที่หน้าเติมเงินสะสมนะครับ นี่ครับ เติมเงินสะสม นี่ครับ นี่ครับ เติมเงินสะสม นี่ครับ เติมเงินสะสม นี่ครับ เติมเงินสะสมตรงนี้เลยเข้ามามันก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับอันนี้ครับผมรับไปแล้วนะครับ ก็คือแต่จะมีเงื่อนไขนะครับ ให้เราเนี่ยเติมให้ครบนะครับ อันนี้ก็คือเติมให้ครบ600เพชรเนี่ยก็จะได้ ของส่วนนี้ไปนะครับ50แล้วก็ บัตรอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราจะได้50เพชรส่วนอันนี้180เพชรนะคะถ้าเราเติมครบเนี่ยเราจะได้เพชร10อันแล้วก็เหมือนเดิมนะครับบัตร หลังจากนั้นครับเราก็มาที่สิทธิการเติมนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับเติมครบ1เพชรก็จะได้มอไซค์ไปเลยนะครับ นี่ครับมอไซค์แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วก็จะได้เคี้ยวไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ของอีกด้วยนะครับก็คือระเบิดนั่นเอง แล้วก็ยังได้ไอวอลไปด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราเติมครบ99เพชรเราก็จะได้ของมาอีกนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับก็จะคือกระเป๋านั่นเอง ก็นี่ครับแป๊บหนึ่ง ก็ ห้ามรบกวนไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นขั้นการเติมเงินเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะบอกมาแล้วว่าคุณเติมเงินเท่าไหร่611เพชรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีว่าคนมีงบน้อยนะครับแล้วเราก็จะได้ของแถมมาด้วยนะครับแต่งบน้อยเนี่ยเติมแพ็กเกจเติบโตก็ดีกว่านะครับ งบน้อยเติมครบ180เพชรนะครับก็ได้มาอีกต้อง10เพชรแล้วก็ได้ของมาอีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณได้ของมาเยอะแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่ ร้านค้าได้เลยนะครับ ไปที่ร้านค้านะครับ ไปที่ร้านค้าได้เลย นี่เลยนะครับร้านค้า หลังจากนั้นนะครับให้กดเข้าไปที่ตัวละคร เพราะว่าตัวละครเนี่ยคือมันจะถูกนะครับแล้วก็ มันก็สามารถซื้อด้วยเงินได้นะครับ ซื้อได้เหรียญครับหรือว่า ทองนั่นเอง นี่เลยนะครับคอลเลกชันผมก็มีแล้วนะครับ โอเคนะครับแบบนี้ก็คือไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็แพงด้วยนะครับและโปรไฟล์เนี่ยก็มีให้เลือกด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดเลยนะครับ
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
ก็ไปที่แฟชั่น ชุดเนี่ยก็บอกเลยว่าราคาไม่แพงด้วยนะครับแต่เป็นแบบสุ่มนะนี่มีแว่นมีหน้ากากมีอะไรด้วยนะครับ นี่ชุดเสื้อผ้าก็มีให้เราด้วยนะครับ มีเพียบเลยนะครับส่วนนี้ก็คือของที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนเรื่องแรงเนี่ยมันก็อาจจะ ขึ้นยากหน่อยนะครับเราต้องเล่นโหมดจัดอันดับนั่นเองนี่ครับเราก็จะมีเพชรเหลือด้วยนะครับแต่ก็เหลือน้อยนะครับ แต่ก็บอกเลยครับ คุ้ม skin ปืนเยอะแล้วก็ได้ skin ชุดมาอีก skin เสื้อ skin กางเกงมานะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ้าวแล้วเราเนี่ยก็ยังได้ แถมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ skin รองเท้านั่นเองครับนี่ครับอันนี้คือ skin กางเกงนะครับ skin ปืน แล้วก็ skin ชุดส่วน skin ผมมันเนี่ยได้รับจากผมทองนะครับแล้วก็ skin ปืน ส่วน skin กระเป๋าเป็น skin ฟรีอันนี้ก็ sniper ฟรีส่วนมอไซค์ข้างหลังนั้นก็คือได้มาจากการเติมเงินแล้วพอเติมเงินแล้วเนี่ยก็เราก็จะได้มานะครับ เติมเงินเพียงแค่1เพชรก็ได้แล้วนะครับแต่เขาไม่มีให้เติม และก็ยังมีให้เลือกโหมดเล่นด้วยนะครับคุณจะเล่นกับใครของผมเลือกโหมดนี้เพราะไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวคืออย่างเท่ แถมยังมีเพชรเหลืออย่างน้อยเพียงแค่มีเพชรเหลือนิดเดียวถึงจะ1เม็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยเติมจริงๆนะครับ แต่ผมเนี่ยเติมนิดนิดหน่อยๆเองนะครับ อ่ะและนี่ก็คือวิธีหาเงินนะครับหาได้จากกิจกรรมย่อยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะได้ของมาอีก นะครับแล้วก็ กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับสวมใส่นั่นเอง กดปุ่มนี้ไปนะครับสวมใส่ มันก็จะขึ้นว่าสวมใส่แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาสวมใส่แล้วนะครับเพชรเราก็ยังมีเหลือส่วนนี้คือพรีเมียมนะครับแล้วก็มีเลื่อนขั้นนะครับ ยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับก็ไปดูกันเอานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าค้นเจอก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ค้น UID มาได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้เนาะ ก็ทักมาเลยนะครับในเฟซเลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับและติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับชื่อก็ง่ายๆเลยนะครับเฟรมกับออมเลยนะครับ ไม่ใช่ก็คือผมมีที่ลดราคานะแต่ว่า เพชรหมดแล้ว ก็ของอะไรก็มาอยู่ตรงนี้โปรไฟล์เหมือนเฟซเลยนะครับ ต่อไปไปที่ข้อมูลแคนครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับ หัวหน้าแคนอมยิ้มเอ็นตึงนะครับ มีชื่อว่าอมยิ้มเอ็นตึงในเกมนะครับ แต่ชื่อ แคนชื่อว่าตึงจริงเป้า แล้วก็เป็นหน้าหมาป่าแบบนี้นะครับ สโลแกนครับทุกวัน 4v4 Silver Sniper อะไร ก็โหมดก็ไปที่หน้าแคนไหมครับ อนุญาตเลเวล10ขึ้นนะครับเลเวล10นะ อนุญาตเลเวล10ขึ้นนะครับ ค่ะนโยบายก็คืออนุญาตเลเวล10ขึ้นไปแล้วก็ rank Silver ขึ้นไปนะครับ Silver 1นะครับขึ้นไปเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เมื่อคุณเหลือเพชรเท่านี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีก็ต้องขยันนะครับขยันกดตรงนี้นะครับ ขยันเลือกโหมดจัดอันดับแล้วก็กดเริ่มเกมจะเลือกแบบไหนก็เรื่องของท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แรงก็ลงจากโหมดจัดอันดับด้วยนะครับก็อย่าลืมไปเล่น 4v4 กันด้วยนะครับใครไม่กดติดตาม ก็อาจจะไม่มีวันผ่านไปได้นะครับ ยอกๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับคนที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่เติมเงินแล้วปลอดภัยแล้วก็ถูกสุดนะครับงบน้อย แล้วก็แต่ว่าได้ของเยอะเลยนะครับ อาวุธเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าก็มีเยอะด้วยนะครับ ก็กดไปที่คลังอาวุธเลยนะ ดู AK สิครับดู skin ปืน AK แต่สกาผมไม่มีนะ แล้วก็ผมให้น้องไปนะครับเติมให้น้องไป นี่นะปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าเรามีแบบนี้ไง แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ20 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าพูดถึงว่าเติมงบน้อยเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะเราได้ขนาดนี้นะถือว่าคุ้มอยู่แล้วครับ แล้วก็ของแต่งตัวเรายังได้อีกนะ ผมแล้วก็ได้อันนี้แถมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ได้แถมมาด้วยนะครับ ได้ผมแล้วก็ได้ชุด อันนี้ผมก็ได้อันนี้แถมมาด้วยนะครับ ผมไม่เอา ส่วนอันนี้เราไม่ได้แถมนะครับ เราได้เสื้อมาจากที่การซื้อนิดเดียวเพียงแค่งบประหยัดเลยนะครับ แล้วก็ได้กางเกงมาต้อง2อันเลยนะครับ อันนี้ก็คืออันที่1ที่เราเติมส่วนอันนี้เขาแถมมาให้นะครับ และก็ได้รองเท้ามา2คู่จากการเติมในราคาสุดแจ่มเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่กี่บาทเองนะครับ คู่ละไม่กี่บาทเองนะครับ แถมเรายังได้ของพวกนี้เนี่ยมาเพียบเลยนะครับ นี่ครับ ของได้มาเพียบเลย ก็บอกเลยว่าคุ้ม
Patience is a virtue.
แถมยังมีบัตรเช่าตัวละครด้วยนะครับ สกายเลอร์
Let's get this party started.
นี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยก็ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากได้เพชรตรงนี้นะครับ เพิ่มแบบฟรีๆนะครับ อยากได้เพชรเพิ่มแบบฟรีๆเนาะก็กดติดตามผมทุกช่องทางด้วยนะครับ ที่ผมลงไว้ในเฟซก็ไปตามกันในเฟซและก็ใน YouTube ที่ผมลงเป็นคลิป short นะครับ ก็ไปตามกันเลย แล้วก็ใครอยากมาพูดคุยก็สามารถมาพูดคุยได้ใน Discord เลยนะครับ ลงไว้แล้วนะครับในเฟซเลย มี Discord และ Instagram เลยนะครับ ซึ่ง Instagram เนี่ยผมลงไว้ใน YouTube ให้แล้วนะ ก็เข้าไปพูดคุยเล่นกันในกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ชื่อก็เหมือนเดิมนะครับ ฟูกับเฟมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับ ลองค้นดูนะครับ ซึ่งผมลงไว้แล้วนะว่าอันไหนภาษาไทยอันไหนภาษาอังกฤษเนี่ย แต่เฟซเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพิ่งผมลงผิดเนาะ ใช้แอปตัดต่อโดย แอปไม่บอกชื่อนะครับ ล้อเล่นครับ แอป CapCut ได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ที่แอป CapCut เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ